เป็น สัตว์ชนิดหนึ่งใด ๆ ก็ได้นะครับ
ตาม
ทำไม
ครับ
คนที่เล่า
ต้องเน้นคำว่าสัตว์เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังดีๆครับฟังดีๆจะจะจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใดๆก็ได้นะครับ
ตามเรื่องอ๋อ
และอีกสามคนนะครับ จะเป็นคนที่ทำ เสียง นะครับเสียงที่ให้บ่งบอกว่ามันเป็นสัตว์ชนิดนั้นๆ
อืม
อ่านะครับ และที่เมื่อกี้ที่
หาสัตว์
น้องต้องต่ายบอกมาว่า เอ๊ะ ตามตามเสียงคนที่เล่า ใช่ครับ แต่คนที่เล่าจะไม่รู้ว่า คนที่คนที่แสดงเป็นสัตว์นั้นเป็นตัวอะไร นะครับ เพราะว่าคนที่เล่าจะรู้ก็ต่อเมื่อคนที่แสดงเป็นสัตว์ต้องทำท่าให้มัน บ่งบอกให้ได้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ
อืม
นะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่า แต่ละคนจะ สามารถ create แล้วก็คนที่เล่าก็คือต้องต้องใช้ไหวพริบตัวเองในการ ในการค่อยๆสังเกตแล้วก็เฮ้ยตัวนี้นี่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะผมก็จะเป็นคนที่คอย คอยดูภาพรวมและคอยไกด์คนเล่าไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยต้องไปตรงนู้นนะต้องไปตรงนี้นะแล้วเจออะไรเจออะไรอีกหรือเปล่าพอเจออะไรอีกหรือเปล่าอีกสองคนหรือสามคนที่เหลือที่ยังเป็นสัตว์อยู่นะ ก็ต้อง create ให้ได้ว่าอยากเป็นตัวอะไรนะครับและคนเล่าก็ต้องดูให้ได้ด้วยว่า นั่นเรามาเจอตัวอะไร แล้ว คนที่ทำเสียงนะครับ ใช้อุปกรณ์ในห้องหรือนอกห้องก็ได้นะต้องหามาให้ได้นะครับ หามาทำเสียงสัตว์ชนิดนั้นให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวยกยกตัวอย่างเลย ผมนะครับ วันนี้เราจะไป ป่าหลังบ้านของเรา
ใจแท้
ไปกันเถอะเราจะไปดูกันโหป่านี้
นี่ไง
ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น นั่นมันตัวอะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย หมาแน่นอน
อ้าวแล้วก็ใครใครใครเป็นคนครับอ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยนั่นตัวอะไร
กระต่ายแน่เลยย่า
เฮ้ย
ตัวอะไรน่ะ
กระต่าย
เพื่อนๆครับตัวอะไรเอ่ย
ไก่
แมงกุจี
ด้วงกวาง
ฮิปโป
แห้น
ไดโนเสารัส
อันนี้ผมก็จะไม่รู้เป็นตัวอะไรต้องต้องช่วยกัน
มีมีนอด้วยน่าจะแรด
ไร
อีแห้น
แรดหรือเปล่าแรดหรือเปล่า
แรดใช่ไหม แรดหรือเปล่า
แรอยู่บนต้นไม้
อ้าวแรดนะครับเป็นตัวแรด
อะไร
อ้าว
ตัวนั้น
เสียงแรดเป็นยังไงครับเนี่ยเสียงแรดเป็นยังไง
แรดมีสีด้วย แรดมี
โอ้แรดเดินหนักแน่นมากนะครับ
นี่แรดเดินใช่ไหมคะแรด
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าเนี่ยนะครับแล้วเราก็แล้วพอหลังจากนั้นเราก็จะเดินต่อไปและคนทำท่านี้ก็ก็จะอยู่ต่อไปนะครับซาวนี้ก็ค่อยๆค่อยๆผ่อนผ่อนไป
เดิน
ขอขอถามหน่อยครับคือเป็นเสียงเดินนะครับหรือว่าทำเสียงอะไรก็ได้
ครับ เสียงอะไรก็ได้เสียงที่ให้รู้ว่าเป็นนั้นเป็นเป็นเสียงนั้น
อะไรก็ได้ที่สื่อสื่อ
อ๋อครับยังยังงงอยู่ว่าเสียงแรดมันเสียงยังไง
อันนี้อันนี้แค่แค่ตามเสียง
แล้วแล้ว
เสียงเดินเขาทำเสียงเดินแรดก็ยังอยู่
แล้วแรด คนแสดงเป็นแรดก็ทำไปแต่
ก็ก็ก็ทำไปแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวพอพอสมมติเดินเดินผ่านเดิน
คนคนเล่าต้องเป็นคนทำเสียงหรือว่าคนเล่า
ไม่ใช่คนคนคนทำ
คนทำ sound
sound ที่ผมบอกว่าขอสามคนเป็นคนทำซาว
คนสาวอ๋อ
อ๋อ ผมถนัดมากเรื่องทำซาว
อันนี้คือการตกลงขอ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 งกลุ่มนะครับ
เล่าสอง
อ่ะ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวก็ก็ต้องให้กลุ่มลองลองคุยกันผมให้เวลาสัก เอ่อ นาทีเดียวพอในการคุยว่าเอ๊ะ ใครจะเป็นคนเล่าหนึ่งคน ใครเป็นคนแสดงสามคนและ คนแสดงนี่คือเป็นคนทำ movement นะครับและอีกสามคนเป็นคนทำเสียงนะครับ
มีคำถามค่ะ
ครับผม
คนที่เป็นแสดงที่จะเป็นสัตว์อ่ะก็คือเหมือนกับคู่กับคนที่เป็นเสียงหนึ่งคน
ครับ
เขาต้องรู้กันไหม
ใช่ไหม
เป็นทีม
จริงๆไม่ต้องมันจริงๆไม่ต้องรู้ก็ได้ครับจริงๆคือถ้าเอาจริงๆเลยมันมันจะเป็นการที่แบบว่าแต่ละคนต้องต้องช่วยกัน
คนเล่าใช่ไหม
รวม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 มั่ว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 กันไป
รวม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 กันแต่ถ้าจะให้มันเป็นเป็นเป็น pattern ก็ได้ว่าอ่ะไอ้นี้ไอ้ทำเสียงนี้เลยเพื่อให้มันรวดเร็วก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วมันจะมันจะเป็นการ เอ่อถ้าพูดถึง keyword ของอันนี้มันคือการ improvise เกือบเกือบทั้งหมดมันจะเป็นแบบเกิดแบบฉับไวทั้งหมดทุกคนต้องช่วยกัน
อ่าอ่า อ่า
อืม
ครับ
ก็คือจริงเราเราไม่ต้องรู้ว่าตัวอะไรก็ได้
คนคนคนทำเสียง
ไม่ต้อง
แต่คือไอ้คนทำเสียงก็ทำไป
คนคนทำเสียงจะ
ต้องรู้กันไหม
ต้องต้องรู้ต้องรู้
อ๋อต้องรู้
ก็คือคือต้องต้องพยายามดูให้ออกแล้วช่วยกันดูว่าไอ้เนี่ยมันตัวอะไรแล้วคือ
คนทำเสียงรู้ไหมหมายถึงว่ารู้ก่อนไหมหรือว่า
รู้มาก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
ต้องมาดูท่า
ไม่รู้ครับคน
คนทำเสียงต้องมาดูท่าแล้วทำเสียงเพื่อบอกว่าเป็นตัวอะไร
ใช่คนเล่าก็คนเล่าก็ต้องพยายามดูให้ได้พอได้พออ๋อนี่มันกระต่ายนี่อะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
ทำเสียงก็ต้องคิดเลยครับว่าจะทำยังไงให้มันเป็นเสียงกระต่ายหรืออะไร
อ๋อโอเค
ในสามคนในคนทำเสียงสามคนนั้นใครคิดออกก่อนก็ทำออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเราจะเราเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวอะไรคือคนถ้าถ้าถูกคือคนที่เป็นสัตว์ก็จะบอกว่าถูก
อ่าเขาเขาจะพยักหน้า ครับผม ประมาณนั้น
ถ้าถ้าผิดเนี่ย
ถ้าผิดก็ต้องพยายามถ่ายให้ได้ครับ
ให้ให้ทำ
แสดงว่ามันทำท่าไม่เหมือน
ให้ทำให้ทำท่านั้นเดินรอบหมู่บ้าน
ว่ามันมี sound ประกอบอยู่ใช่ไหมคะต้นต้นต้นไม้ลำธาร
อ่าโอเคครับ
อ่าครับ
มันก็จะมี
อ่าพี่แบงค์เดี๋ยวลอง
อีกอีกอันนึงก็คือว่าในนอกจากทำตัวเสียงสัตว์อ่ะมันจะมี sound ที่ประกอบอยู่ในเนื้อหาเช่นสมมติว่าถ้าคนเล่าเล่าว่าเรากำลังเดินผ่านต้นน้ำลำธาร คนก็อาจจะทำเสียงน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนต้องจับ sense ว่าในเนื้อ ถ้าน้ำตกมันจะแรงแต่ถ้าเป็นลำธารมันควรจะเป็น sound ของน้ำที่เสียงมันเบากว่าหรือเปล่า
พี่ไปยืนเยี่ยวไปยืนเยี่ยว
น้ำน้ำตกตอนหน้าแรงให้พี่เดย์ยืนเดียว
อะไรเงี้ย ใช่ไหม
ที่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 มันที่มันไม่สามารถบอกบอกสัตว์ได้เดี๋ยวมันจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องครับเพราะว่ามันอาจจะไปเจอต้นไม้อาจจะไปเจอต้นหญ้าอาจจะไปผ่านหนองน้ำสัตว์มันจะเปลี่ยนไปตามนั้นๆครับ
อ่า
มันก็เลยยังไม่สามารถกำหนดได้
แสดงว่าสัตว์ก็จะไม่ไม่มีสามชนิด
ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉย
มีมีเอาแค่สามพอเดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะ
คนที่เป็นสัตว์จะรู้เองว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ไม่ต้องบอกเพื่อน
ๆไม่บอกบอก
แล้วก็ในบรรยากาศวงก็จะต้องเดาท่าทาง
อ่ะหาหาหาคนเล่าคนหนึ่งครับ
อ่ะตกลง
ทักทางร้อนกระต่าย
อีนี่นกกระยางเนาะ
แล้วใช้อุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับใช้เสียงทำใช้ให้มันทำ sound
พี่เดียพี่เดียไปเล่าดีกว่าพี่เดียเล่าเก่ง
ใช้เสียงออกเป็นออกเสียงเองได้ไหม
เป็นเสียงก็ได้
ก็ได้อ่า
เป็นจังหวะเดินก็ได้
กระดาษ
เอาเริ่มเลยครับ
อ่ะพี่เดียไปเล่า
ทำเลยเหรอคะ
ทำเลยครับทำเลยทำเลยทำคุยก่อนทำก่อนสิวันหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
คุยกัน เราคุยก่อน แบ่งหน้าที่กันก่อนค่ะ
ตกลงใครเป็นคนเล่า
แบ่งหน้าที่ก่อนแบ่งหน้าที่ก่อน
ใครเป็นคนเล่า พี่เดียเป็นคนเล่าเหรอ
แต่งกลุ่มเหรอใคร
พี่เดียเล่าไง
พี่เล่าอ่ะ
แล้วคนทำ sound มีใครบ้าง
ใครเป็นเสียง
ไหนนี่ไงซาว
ใครทำ sound เดี๋ยวผมซาวกัน มี sound สามคนแล้วก็แสดงสามคน
อ่ะเดี๋ยวผมซาวให้ Sound engineer
มีมีตัวสัตว์อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ไหนผมเอง
สัตว์
นี่ไง
จะสามคนใช่ไหม
สัตว์สาม
นี่ไงสัตว์สามตัว
สัตว์สามคน
สัตว์สามตัว
ใช่เดี๋ยวใครใครเป็นเสียง
นี่
โอเค
ใครเป็นเสียงคะนักเรียน
อ่ะโอเค
เอาพี่เดียพี่เดียต้องออกมาข้างนอกนะครับเป็นคนเล่าต้องแบบเดินมาเลย
สัตว์ดีก็ได้นะสัตว์พี่เดียวไว้ก่อนเดี๋ยวพอเขาเล่าแล้ว
พี่เดียก็ก็จะเข้าไปในป่านะครับพี่เดียก็เล่าเลยว่านี่นะครับเจออะไรบ้าง
แต่ว่าพี่เดียจะไม่พูดสัตว์
เจอสัตว์ตัวแรก ไม่ไม่แค่จะดูว่าแค่จะบอกว่าเจอสัตว์ตรงนั้นตรงอยู่ตรงไหนแล้วคนตรงนั้นก็คนที่จะเป็นสัตว์ก็ต้องแบบ
ตัวนั้น
นั่นเลยครับ
สัตว์ออกมาตัวเดียวหรือว่าออกไปออก
ทีละตัวทีละตัว
อ๋อ
แล้วแต่พี่เดียเล่า
ฝูงควาย
มาแล้วเพลงมา
เฮ้ยนี่พี่เอาของผมมาใช้เลยอ่ะ
เฮ้ยช่วยทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่แบงค์แป๊บนึง
คนเล่าก็อยากเล่นเอง
เด็กชายอย่าอย่าเพิ่งรอพี่แบงค์แป๊บนึงลูกศิษย์ออกไปข้างนอก
ไปหาอุปกรณ์ทำ sound
อ่ะอย่า
นี่นี่คือนี่คือสัตว์ก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไร
จริงๆเอาในห้องเรียนก็ได้
ยัง
ไม่รู้
ยังยัง
ยังไม่รู้
พี่เดียพี่เดียพี่เดีย
ต้องรอดูเรื่องว่า
ไม่เลยต้อง
ต้องรอว่าที่เขาเจอเจอ
เรื่องไปไหน
ต้องฟังสถานการณ์จากคนเล่าแล้วค่อยคิดเอาเองว่าจะต้อง
ต้องสถานที่ก่อน
ต้นไม้
แล้วอ๋อคิดเอง
ควร
ลำธาร
ให้คิดเอง
จะเป็นสัตว์
ใช่
ว่าควรจะเป็นอะไร
อะไรนะตรงนั้น
ต้นไม้ใหญ่อยู่ใต้
เป็น
เขียนให้เขา
ในในระหว่างระหว่างที่เรื่องยังไม่ขึ้นน่ะ
มีต้องใส่หมวกด้วย
สัตว์ก็นั่งเรียบร้อยก่อน
สัตว์นั่งเรียบร้อยค่ะสัตว์
สัตว์สัตว์นั่งก่อนก็ได้ แล้วคนเล่นให้สัตว์
เหมือนเตรียมพร้อมไง
คือตั้งใจเป็นตัวละครมาก
มาแล้วครับ
ดูคนเล่าเรื่องดิ
อ่านี่เพลงเนี่ย
โอ้ยมึงคิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอสัตว์อะ
เขาให้ อาเชิญเชิญนักเรียนอ่ะ
เผื่อเผื่อจะได้มี มีคนบอกว่าไอ้พวกนี้มันเน้นอุปกรณ์จริง
นักเรียนเปลี่ยน ไม่
หาละไม่เจอ
เขาให้หาตามสถานการณ์ก็ได้
อ่ะ
อ้าวพร้อมนะคะพร้อมนะคะนักเรียน อ้าวโอเค
แต่สายวันหนึ่งนะครับเด็กชายเดียได้เดินเข้าไปในป่า
ๆโอ้ ป่านี้มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆโอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เร็วๆดู
อ๋อนกนั่นเองใช่ไหม ใช่นะ แม่โอ้โหฝนเริ่มตกแล้วสิ
อ๋อฝนเริ่มตกแล้วตอนนี้
โอ้ฟ้าผ่าด้วย ท่านตัวอะไรเนี่ยคานออกมา
เอาเอา
อ๋อ
จระเข้
จระเข้นั่นเอง
จระเข้นี่นะ
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นดีกว่า
มันที่นึกตัวที่มันมีเสียงเลย
โอ้ตรงนี้ มันอยู่ในน้ำนี่ น้ำตกด้วย
Mermaid
ปลาไหล
โอ้ว่ายน้ำด้วยว่ายน้ำ ทำไมมันมีขาด้วยเนี่ย
เฮ้ยมีหางด้วยป่ะ
ตัวอะไรเนี่ย ปลาใช่ไหม
เฮ้ยมีคานมีคานให้ด้วยมีคานด้วย
เดี๋ยวเราไปไปอีกครับเราเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวเรา
เทเทเทใส่นี่ขึ้นหน่อย เปลี่ยนเป็นเชื้อสัตว์ต้อง
ตอนนี้นะครับ
เพิ่มเพิ่ม
ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในป่าลึกมากขึ้นแล้วนะครับ ป่าลึกป่าลึกมากขึ้นแล้ว อ๋อ นั่นตัวกบนั่นเอง
โอ้สามวันเลย
ใครเยี่ยว เด็กน้อยยืนเยี่ยว
พอดีปวดฉี่ อะไร โอ้โห นี่มันถ้ำอะไรเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหมไม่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 
เสียงกล้องดีจริง โอ้ยเราเจอสัตว์อะไรอยู่ในถ้ำด้วยเนี่ย
เอ้าเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาหลายหลายสัตว์ได้ไหม
หลายสัตว์ได้ไหม
เสียงอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอ
สัตว์มันทำอะไรกันอยู่
ไม่รู้ว่าสองพันใช่เหรอ
อ๋อตัวค้างคาวนี่เอง
เออเออ
เราขึ้นไปบนเขากันบ้างดีกว่า
นี่มันถึงกับลงเขาไม่เดินชิวจัง
เฮ้ยฟ้า
สวย
คนที่เดียวกันเลยนะเนี่ย เอามีตัวอะไรอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ย โอ้มันมากันเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงด้วย
มาเป็นฝูงเลย
มันจะเป็นแมงป่อง ตัวอะไรอะเป็นฝูง
ตัวอะไรเนี่ยมากันเป็นฝูงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไร
ฝูงอะไรเนี่ย
ไม่ปล่อย
ฝูง
เฮ้ยบอกเขาทำไม
ใช่แมงป่องไหม แมงป่องโอ้โหน่ากลัว
เดี๋ยวแม่งป่องไปอยู่ในกลางป่า
มันมาออกมาเป็นฝูงเลยใช่ไหม เฮ้ย นั่น อ๋อไม่มีอะไร ตอนนี้ดึกแล้วสิ โอ้โห มากันหลายตัวเลยนะเนี่ย
ตัวนี้แล้ว มันไม่นอนเหรอวะกลางคืน
หลายตัวมันเป็นลิงเหรอ
โอ้โหลิงอะไรเยอะข นี่หน้าตาก็เหมือนด้วย
อันนั้นชะนีมั้ง
อ้าวลิงกับชะนี
แล้วลิงหรือชะนีเนี่ยลองหาผัว
กันเราก็บางหรือเปล่า
นอนหลับสักหน่อยดีกว่า
หลับสักที
ฟังแล้วกันนะ
ฝัน
โอ้โห
เรายังไม่หลับหรอ
ตอนกลางคืน ช่างสวยงามในขนาดนี้เนี่ย มีตัวอะไรเนี่ย สวยจัง ตัวอะไรวะเนี่ย
ช้างช้าง
โอ้โห ตัวพ่อมันออกมาแล้วมีลูกด้วย ช้างใช่ไหม
อ๋อกำลังจะนอนแล้วมีช้าง
ช้างเหยียบ
ช้างเหยียบตายแล้วก็จบจบเรื่อง
เดี๋ยวหลับเลยดีกว่านะครับ อ่ะตื่นเช้าแล้ว
เฮ้ย นอนก่อน
มีเสียงมาปลุกด้วยนะเนี่ย
ตื่นมาชงชาด้วย
เฮียไม่ตื่นแล้วเฮีย
ไก่ฟ้าเหรอ
แต่เป็นแบบ
โอ้ ไก่ฟ้า
และ
ตีปีกด้วยตีปีกด้วย
ก็ สนุกกับสารสัตว์นะครับแล้วก็ได้
สารสัตว์
กลับ บ้านอย่าง มีความ
นะครับ พบกันใหม่วันหยุดหน้า
ช่วงแสงตะวันเหรอ
อ้าวสรุปจะทำให้ค่ะ
ครับ ก็
เสร็จแล้ว
ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่ได้ได้ได้ ได้ร่วมกัน คิดสร้างสรรค์ แบบฉับพลันนะครับ เดี๋ยวขอขอถาม ลองลองขอถามความความคิดเห็นของ ความรู้สึกแล้วกันของแต่ละคนก่อนแล้วกันนะครับในบทบาท ของพี่เดียครับเป็นบทบาทของ ของเอ่อเป็นคนเล่าเรื่อง รู้สึกยังไงบ้างครับลองแนะนำ
รู้สึกว่าต้องคิดอะไรให้ไวมากนะ นึกไม่ค่อยออก แต่ก็พยายามจะแบบจำลองภาพป่า ต้องต้องต้องฝึกว่าแบบเฮ้ยเราจะพาไปสถานที่ไหนดี เจอตัวอะไรเนี่ย
แล้วในฝ่ายของคนที่ต้องแสดงความ movement ครับ
คล้ายๆเมื่อวานเลยค่ะที่ออกไปพูดชื่อตัวเองอะค่ะ มึงไปมึงใครทำหรือใครใครจะ
ใครจะออกก่อน
ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรก็ไม่รู้
รู้รู้แค่ location
มันคล้ายๆกันหมดเลยนะไม่ใช่แค่สามคนนะ
เออ
มันต้องตั้งกับพี่เดียด้วยว่าแบบ พี่เดียเดี๋ยวกูออกก่อนนะแล้วพี่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับต้อง
อ๋อ คือต้องดูเหมือนกันคือมือเหมือนก็เหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องออกเป็นเป็นเหมือนเป็นไกด์ให้พี่เดียด้วย
ด้วยหรือไม่ไม่ได้พี่เกียร์ไกด์เราอย่างเดียวหรือ
แล้ว
อ๋อแสดงว่ามันยังมีเหลื่อมๆอยู่ว่าสัตว์ออกก่อนหรือว่าพี่เล่าก่อน
ใช่เพราะว่าถ้าพี่เดียไกด์หมดมันก็จะดูแบบ
อ่า
ดันดันมันเนาะ
แล้วตอนที่เราวิ่งออกไปเรารู้ไหมว่าเราเป็นตัวอะไรตอนนั้น เพราะเหมือนบางเหมือนบางอันนี้คือสังเกตเองว่าบางคนจะออกไปแล้วแบบออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวแบบถ้าถ้ามันยังไม่ไม่ลงตัวแล้วแล้วแต่ว่าก็พยายามว่ารู้แล้วแหละว่าฉันเป็นตัวอะไร
มันมันลำบากตรงที่ว่าพี่เดียไปเจอเป็นฝูงนี่แหละ
อ่ามันจะมีสอง
ถ้ามันไปเดี่ยวยังพอ
เหมือนพอพี่เดียเล่าเล่าไปเราจะเป็นตัวเนี้ย แต่ว่าพี่เดียเหมือนเดินไปอีกอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ต้อง
ยังไม่จบ
เอาในน้ำในน้ำกูเป็นสัตว์ตัวนี้ไม่ได้
ตัวอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
ไปอยู่ในน้ำไง
เออ
แต่ไอตัวนั้นน่ะสงสัยมากตอนแรกมันเหมือนว่ายว่ายแล้วมันคลานขึ้นบกได้ด้วยมันตัวอะไร ตัวอะไร
ศิลาแคน
มันมันคือปลานั่นแหละแต่ว่าแบบมันแบบขึ้นขึ้นไปได้ไม่ไอ้นี่อะ
ปลาตีน เป็นปลาตีน
มันเถือกขึ้นมาครับ
แล้วฝ่ายของคนที่เป็นคนทำซาวอะค่ะ คือบางทีถ้าเขาออกมาเป็นสัตว์ที่มันไม่มีเสียงแล้วเราจะทำ